สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Silver Master นะครับอันนี้ก็เป็น part ที่3นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาไฟยิมหินนะครับยิมแรก ก็เข้าไปครับ เทรนเนอร์ครับ อันนี้ก็เป็นลูกยิมนะครับ นี่ครับใช้โปเกมอน3ตัวอิชิซูบุเตะครับ ครับไอซีดอท บุลซีด ธาตุหินจะแพ้ธาตุพืชและก็น้ำนะครับ หินก็แพ้ เอ๊ะหินแพ้ธาตุพืชน้ำดินนะครับ เวล8นะครับเวล9โห ตัวที่2ครับ มันเดิมเป๊ะๆแค่เวล8 2ทีตายครับ เร็วแรงทะลุนรก เวล10ครับ เวล6ครับ ไอ้กาก ตายครับ <laughs> กากทุกคนจะเว้นกูเอ้ยไม่ใช่โทษครับโทษครับ คำหยาบคำหยาบไม่ดี เวล11ครับ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เรื่อง สมบัติพืชยังไม่ตาย ยัง ตายครับ super effective อุ้ยกลับเลือดอีกเวล นี่ครับมัดคลิป เอาโมก่อน มันน้อยใจเอ้ไม่ใช่ อิชิสโบเตะเวล14วอเตอร์กันครับ ตายครับ เวล15ครับ ได้ท่าไบมาครับ ท่าไบเนี่ยถ้าเกิดจะใช้ก็ต้องรอ2 turn นะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ พูดมันยาก โน้ตพาร์ทครับหรือผมจะเรียกว่าโน้ตอุดมนะครับ ไบครับ ยังใช้ไม่ได้นะครับ อันที่2ยังใช้ไม่ได้ครับล็อกต้อม บาวโคด นี่ครับอันนี้ก็ใช้ได้ครับ ตายครับ แรงเฟอร์16ครับ หน้ากายล่างนะครับ นี่ครับกายล่างครับ พอกายล่างปุ๊บก็จะเป็นน้ำกับดินนะครับ ลองสายฟ้าก็จะไม่เข้านะครับ โคตรเกรียน ได้ท่ามัดช็อตครับ แทนมัสแลบครับ ครับแล้วก็โซนเบสมาครับ เป็น เข็มกัดธาตุหินครับ TM 39ล็อกตอมครับ ไม่ต้องไปเรียนมันหลอกกาก ลงมาครับ แล้วก็จะเจอกับแก๊งแมกมาครับ วิ่งหนีครับ รู้สึกว่าจะขโมยของไอ คนนี้ครับไปก่อนคนเนี้ย เอ้ยไอก่อน เก็บของแป๊บ มันก็จะจ้างเราให้ไปเอาของคืนนะครับ นี่ครับของจะมีอยู่ตรงนี้ครับ เป็นน่ารู้สึกน่าจะเป็น super potion มั้ง ใช่ครับ super potion เพิ่มเลือด50ครับ50 point ราคาพันกว่า 1,200มั้งถ้าเกิดจะไม่ผิด ลงมาครับ สับโปเกมอนแป๊บ สลับไม่ใช่สับ นี่ครับ แล้วเจอเทรนเนอร์ ว่าไงเพื่อน นี่ครับซิกซากุมะ สีดอทครับ โบเลซิส มันเร็วกว่าเว้ย โบเลซิสครับ ยังไม่ตายโหอึดว่ะ มี2ฮิตครับไบครับ1ครั้ง2ครั้งต่อไปครับใช้ได้ครับ นี่ครับจะไม่ตาย โบเลซิสครับ โกครับ โบเลซิส ตายแน่นอนเรียบร้อยครับ1ฮิต ก็12แล้วครับ มัดช็อปครับหรือภาษาญี่ปุ่นก็วันลิกกี้ครับ ไม่เป็นไรครับ โลคิกโอ้ยไปครับ Focus Energy ครับรู้สึกว่าจะเพิ่มพลังนะครับ ครับได้เรียบร้อย นี่บัตเฟล อะไรวะ ช่างมันครับงั้นก็บริซิตไป ครับผมไม่ตายครับ ยังโอ้โหอึดว่ะ เลือดเหลือ6ตายหาแน่เลย คิติคอนฮิตครับ อีกทีนึง เลีย โอ้ยโบเลซิสครับ มันตายครับโอ้โห เกือบเลื่อน ไปรักษาก่อนดีกว่า ทางที่ดีนะครับ วิ่งวิ่งวิ่ง เข้าไปรักษาแล้วครับ พี่หลังคาแดง ตอนนี้ผมมีโปเกมอน2ตัวนะครับ คือ ช่างมันเถอะลืมชื่อหมดละไม่ได้ดูนาน นานโคตรๆเลยบอกตรง ทำภารกิจต่อครับเก็บของด้วยครับ Repel ครับ ถ้าเกิดใช้แล้วเราจะไม่เจอโปเกมอนป่านะครับสำหรับ Repel เทรนเนอร์ครับธาตุแมลง ธาตุพืชจะแพ้ธาตุแมลงนะครับ มีอยู่3ตัวเลยไม่ใช่5แพ้ก็ต้องใช้ใบครับอุ้ย Poison Sting ครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอย่างเจ็บ ยังไม่ตาย ไหนแวโอ้ยติดพิษครับ ถ้าเกิดเราติดสถานะพิษเนี่ยมันจะลดทุก turn ครับเป็นท่าที่โกงมาก นี่ครับ Antidote แก้พิษครับ Bullet Seed ครับ นี่ครับไม่เข้าเลย2 ฮิตเอง อุ้ยโหเลื่อนหนึ่ง อะไรแว จะแพ้หนอนเหรอ เรื่องแล้ว13ครับได้ Nature Power ครับ นินคาดะ นี่ครับ Nature Power ก็เป็นท่าอย่างนี้ครับ อ้าวอะไรวะเนี่ย พาราไลเฉย ตายครับโอ้โหทีเดียว มัสตอม วันช็อตแล้วกัน ถ้าดินจะแพ้ธาตุแมลงมั้ง ถ้าเกิดจะไม่ผิด มั้งนะครับ ดินไม่ใช่หินนะครับ ถ้าเกิดธาตุน้ำก็ชนะธาตุแมลง ดักแด้ น่าจะแข็งเดียว ไปต่อครับ โปเกมอนป่าครับ นินคาดะ ช่างมันครับ เทรนเนอร์ผู้หญิงครับใช้ จิกุซากุมะมั้ง ถ้าเกิดให้เดาไม่ใช่ครับมาริว ไบดีกว่า แรง Defense Call ครับจะเพิ่มท่าจะเพิ่มพลัง defense ให้กับโปเกมอนที่ใช้นะครับ Tail Whip ครับ Tackle ดีกว่ามา Tail Whip อีกแล้ว Tackle ครับ โอ้ใช่กันโอ้ไม่เข้าอยู่แล้ว Tackle เรียบร้อยครับ ตาย อันนี้เขาจะไปจับเลยกาก รันดีกว่าไม่อยากสู้ โอ้ย เยอะจุงเบยไอ้นี่แก เทรนเนอร์ธาตุหินครับ ตายครับ ตายครับ ข้อ17ครับ ตายครับ เรียบร้อยครับ อัพเป็นเลเวล17ครับ ถ้าเกิดไปทางเนี้ยต้องมีท่าคัดนะครับแต่ผม ช่างมันไม่ไป ไม่มีตัวใช้ท่าคัด สับโปเกมอนเอ้ยตายนี่หว่าลืมโทษเก็บของครับเก็บของ Special ครับเอาไว้เพิ่ม SP Attack มั้งครับถ้าเกิดจะไม่ผิด เอาไว้ใช้ในระหว่างการต่อสู้นะครับ X Special จะเพิ่มค่า SP Attack นะครับมั้ง ไฟแกมแมกมาครับเฮ้ยโปเกมอนป่าครับ นะครับทำเนี้ยก็จะมีแต่ตัวเนี้ยตัวเดียวครับไม่มีตัวอื่นเลย เป็นอะไรที่ฟินมาก ฟินเฟอร์ นี่ครับ ไฟแกมแมกมาครับ นี่ครับมีตัวเดียวครับโอ้โหฟูจิน่าเวล11มัดช็อตครับ ตายครับคิดคอนฮิต ให้ตังมา120 บาทครับ ได้เดฟอนกูดมาครับเป็นของที่มันขโมยไปจากไอนั่นไปนะครับ นี่ก็เป็นอีลุงนะครับอีลุงเหม่ง เขาโดนขโมยโปเกมอนไปนะครับ ไอ้ลุงเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากครับมันจะพาเราไปเมืองต่อไปครับ เอาล่ะแล้วก็ไปเมืองต่อไปกันเลยดีกว่า เอ้ยเนาะ รันครับรัน เก็บของก่อน รันมากๆก็ไม่ดีนะครับจะทำให้ค่าความเชื่อถือของโปเกมอนลดลงครับ เห็นไม่รู้ใช่หรือเปล่าเห็นคนเขาบอกมาแบบเนี้ย ได้โปเกบอลมาครับเอาล่ะ กลับเมืองเก่าครับ ใช้รีเพลดีกว่า เพื่อความจำเป็น ขี้เกียจเจอโปเกมอน ไปไปไป ไปครับแล้วก็เจอกับไอ คนที่โดนขโมยของนะครับ นี่ครับเราก็ได้เกตบอลของตอบแทนมานะครับ ครับมันก็พาเราว้ามาตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นที่ของปะเทยหัวคานนะครับ อย่าพูดนะไม่ดีไม่ดี นี่ครับมันก็จะมาบ่นกับเราครับก็มันก็จะให้ของเราอย่างหนึ่งครับ เอ๊ะสองอย่างดี letter เป็นจดหมายครับ แล้วก็โปเกเนฟครับ โปเกเนฟไม่รู้ ไว้ติดต่อกับคนนะครับที่เราเคยเจอ นี่ก็เป็นที่ล้างฟอสซิลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวันหลัง repel หมดแล้ว ออกไปเลยครับ รักษาก่อน ครับ มีสองตัวนะครับไอซีดอทกับไอขั้นสองฮะลืมชื่อแล้ว นี่ครับ แล้วก็เจอกับน้องเมย์นะครับแต่มันจะไม่ท้าเราสู้ครับ นี่ครับแล้วก็คุยกับมันได้เฉยๆไม่มีอะไรมาก แล้วก็ลงมาข้างล่างครับ ถ้าเกิดมีนะครับเนี่ยก็ตัดได้นะครับ แต่ของตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกตบอลมั้งครับ แต่ผมไม่มีแต่ผมใช้ไม่ได้ครับไม่มีตัวใส่ได้ครับ มันก็ช่างมันครับลงมาข้างล่างครับ ครับ แล้วก็ไปตรงนี้ครับ ทำตาม <coughs> ทำตาม <coughs> โอ้ย แต่ก็ทำตามผมทุกอย่างนะครับ นี่ครับก็จะลุงไล่ กระทำชำเราโปเกมอนนะครับ นี่ครับ คุยกับมันครับ ครับก็กด yes ไปครับ มันก็จะพาเราไปอีกเมืองนึงครับ แล้วก็รอไปสักพักโอ้ย รอสักแป๊บนึงครับมึงอยู่ไกล ครับแล้วก็จะมาจอดตรงท่าเรือครับ ครับ ยิมนี้มีเอ๊ะไม่ใช่ยิมเพราะผิดโทษเมืองนี้ก็จะไม่มีโปเกมอนนะครับ นี่ครับคุยกับไอ้ลุงหมวกแดงครับ เขาจะให้โอรสนะครับ โอรส ครับเป็นเบ็ดครับไว้ตกคอยคิง วันหลังผมจะมาตกนะครับ ไปบ้านนี้ครับ มีของ เป็นเครื่องประดับครับเอ๊ะไม่ใช่นี่นี่หว่าไอ้นี่ เป็นสติ๊กแคฟนะครับ เอาไว้เดี๋ยวก่อนลองอ่านก่อน ไหนวะนี่ครับ เอาไว้เพิ่มพลังให้กับโปเกมอนธาตุ normal นะครับ แต่ผมไม่มีมั้ง ไหนลองดูก่อน ธาตุพืชแล้วก็ ไม่มีนะครับ ตรงนี้มีเทรนเนอร์ครับ ผมก็จะมาค้างตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาไฟยิมที่2นะครับ สำหรับวันนี้ก็โอ้ยสวัสดีครับเอ้ยลืม save ก็โอ้โห save ก่อน save ก่อน โอเคครับ อ๋อ